สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาพาท่านไปผู้ชมไปเบิ่งสวนครัวของแฟนคลับเนาะของแฟนคลับว่าเขาปลูกหยังแหน่เขาเฮ็ดหยังแหน่เนาะมื้อนี้เฮาสิพาท่านไปเบิ่งสวนสวนครัวของเขาเจ้าอยู่อยู่บ้านบึงสร้างนี่แหละบ่ไกลบ่ไกลเพราะเขาได้ติดกันกับบ่าวบ้านนอก <laughs> เนาะเฮาสิพาไปเบิ่งเนาะมื้อนี้เฮาสิมามาเบิ่งว่ามีหยังแหน่ในสวนเรามีเราปลูกหยังแหน่เนาะเฮามาเบิ่งนำกัน ไปเลยพี่น้อง
พริกมะเขือ
สบายดีสบายดีสบายดีน้องบี
ไปดีว่าแล้วไม่บี
ว่าได้ไหมละ
ว้าวแล้วแม่
อืมเจ้าเจ้าของสวนขี้คุยนะฮะ
เออ
แล้วบ่เว้าน้ำพี่น้องกะยานเราบ่เว้ากะยานแล้ว คอยสิทายผู้เดียวคอยนี่แหละ
อะเออ
ต้นหมักฮุงพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่พาไปสวนมักพริกมื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนหมักฮุงเนาะ ของอัน แฟนคลับบ่าวบ้านนอก มักพริกก็มีมักเพชรก็มี มื้อนี้หันมักฮุง มักฮุงมาหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันก็มี
มักอึก็มีเด้อพี่อันผู้ใดอยากแกล้งหน่อไม้เนาะติดต่อมาหาบ่าวบ้านนอกนี่เด้อมีมักอึ เนาะ หอบหอบสวนกับบอกอ้าวบักเลนบักเลนพี่น้องบักเลน ใส่ตั้มมาหุงเกียมใส่สงกรานต์ปีใหม่ลาวนี่มาเด้อมาเด้อ มักหุงใหญ่บ่ทันมักเลนพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ <laughs> เพราะว่ามักเลนมันอายุอันจะสั้นกว่าเนาะปลูกประมาณได้สองเดือนสามเดือนมันก็ได้หมากแล้วมะฮุงนี่มะฮุงสามเดือนคือกันอยู่แต่ว่ามันมันนานหมากมะฮุงเพิ่น เนาะเดี๋ยวเจ้าของสวนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าของสวนนี่ มักเลนพี่น้องเอ้ยหน่วยใหญ่ๆเนาะนี่เนาะ อืมหน่วยใหญ่คักอะลิ กรอบ หวานๆใส่ตำมะฮุงอู้แซ่บๆยามเที่ยง ยามกลางเว้น มื้อเช้านี้ไปสวนมักเพชรบ้านคำปะแหนมื้อนี้มาสวนมักเพชรบ้านบึงสร้างเนาะมีสวนสวนมักเพชรมีทั้งสวนมักฮุงพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจอยากได้มักเลนไปใส่ตำมักฮุงหรือว่า ไปใส่ต้มใส่แกงใส่หยังก็แล้วแต่เนาะติดต่อมาได้ หรือสิบุกมาซื้อเองอยู่กะข้าวสวนก็ได้พี่น้อง สวนของเพิ่นอยู่สวนหัวครัวบ้านเชียงบ้านบึงสร้างเนาะ จะเห็น ขึ้นมาเฮือนทำอิฐจะมีสวนมีเฮือนคนโลดเนาะจากครัวครัวเซมาประมาณ อ่าร้อยเมตรเนาะ จะจะเห็นเลยสวน อันเจ้าของฟาร์มตีไก่เนี่ยพี่น้อง
แม่นี่
คาดว่าบ่ฮู้สวนกับมามาเบิ่งอันบอนเขาตีไก่เด้ก็มีสวนโลดนะหั่น มีสวนหมักเล่นเนาะ หมากงามมะลิ สนใจผักหอมใส่ลาบใส่แกงใส่ต้มใส่เบื่อใส่หยังก็แล้วแต่เนาะมีครบ มีผักบัวมีหอมป้อมงามๆ หวานใหม่สดๆเนาะ
งามคือบ่าบ้านนอกเด้อ
นี่
อะไรทักมาอะไรบี
ผักหอมป้อมงามๆพี่น้อง
มึงจะไปเหยียบเลยลูก
งามหลาย ใส่ต้มใส่ผัดใส่ ทอดใส่แกง เนาะตอนนี้อันเจ้าของสวนเพิ่นกำลังอนามัยเสียหญ้าเสียหญ้าผักบัวอยู่
อืม
เนาะ
ให้พวกนาได้ งามจะสวย
อันผู้ใดอยากได้หมักหมักหุงเนาะอีกสามเดือน หมักหุงเพิ่นสิมาตอนนี้กำลังออกดอกเนาะหมักหุง
นุ่งผู
หมักหุงภูนี่เพิ่นว่าเพิ่นมีวิธี มีวิธีแก้คัดให้มันเป็นหมากได้พี่น้องมามาเบิ่งเราเห็นในได้ไว้
สาธุ
เนาะ อิหยังนั่งนะเอาไม้เอาไม้เสียบใส่บ่ล่ะนี่เด้อเพิ่นเพิ่นแก้คัดหมักหุงให้หมักหุงหมากเนาะหลังจากมันเป็นดอกภูแล้ว สิได้หมากแบบนี้ ประมาณสามเดือน แล้วเรามาเบิ่งนำกันอีกว่ามันสิหมากหรือมันสิบ่หมากเนาะ มีทั้งหัวสีไข่พี่น้อง ยาแก้อันหยังก็โรคโควิด เนาะผู้ใดอยากได้มาแวมาอุดหนุนเราเนี่ยเด้อ ในส่วนอันเจ้าของอัน สังเวียนไก่ เนาะนี่เด้หรือว่าติดต่อมาหาน้องบี้ก็ได้นี่ เจ้าของสวน
โอ้สวย
เบอร์โทรเพิ่นก็จักอิหยังเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่ยังบ่ฮู้บ่จื้อปานใด ก็มีแต่อยากให้ พี่น้องมาติดต่อสอบถามเอาเองเนาะ นี่เบื้องนี้ดอกเป็นดอกดาวเรืองเนาะเพิ่นกำลังปลูก นี่เนาะ ดอกดาวเรือง อีกบ่โดนบ่นานเพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิดอกประมาณถักบ่ทันเนาะปีใหม่นี่ผู้ใดผู้ใดสิแต่งงานเดือนหกเด้อพี่น้องพอดีพอเดือนหก
ใช่ว่าท่านปีใหม่
มาเบิ่งมักอึบัดนี้ <coughs> มักอึเนาะอยู่ด้านนี้มักอึ นี่เห็นหมากมักอึ เห็นบ่
อันก็แบบนี้นี่เลยนี่
มักอึกำลังมา
สองอันอัน
รักนั่นเลย
นี่อันนี้ก็แม่นี่นี่
ในไซไหนอื้อลายเด้อเด้อลายเด้อน้องบี้น้องบี้เราแนะนำพี่น้องมักอึอยากใส่แกงหน่อไม้อยากต้มหวานอยากเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ผู้มัก
นี่ นี่นี่
มาได้เนาะมาได้ เจ้าของห้านสังเวียนไก่ไก่ตี มื้อนี้มาเบิ่งสวนเราก่อนมื้อหน้าสิมาเบิ่งไก่ตีไก่น้ำเพิ่น ดิมักมักอึหน่อยเบลอบักใหญ่
นี่นี่น้องไอ้นี่ฟังเขา
เจ้าของเพิ่นนำนำเที่ยวพี่น้องสวนก็กว้างกว้างกว้างแท้กว้างว่า
นี่
ดิเพิ่นนำเที่ยวเพิ่นนำมาเบิ่งมาอึนี่ใส่โอ้นี่อึหน่วยบักใหญ่พี่น้อง แก่แล้วเด้นี่
ด้วยฮาบปิด
อืม อันนี้ก็มักอึพี่น้องเอ้ยมักอึมักอึเขียวๆคือสีมัน เนาะ
บ่มีดอก แถวนี้
แถวนี้บ่มีหยังเนาะ
มันหก
โอเค ส่วนมักอึยอดมักอึพี่น้องงามบ่
ฮึบักเลยมาชุก
ยอดมักอึ ยอดมักอึใส่แกงหน่อไม้
กระแต ชุก
มา
อายุกระแตอยากชุกกระแต
ใส่มาเล่นซุปบ่
เออ ชุกอายุกระแตพี่
ตอนนี้เฮาสิมาเก็บมักเล่นก่อนเดี๋ยวจะนะสิพากินกินมักเล่น เจ้าของเจ้าของรักเขาเก็บมักเล่นพี่น้อง เป็นไง
นี่จะเป็น
อืมมักเล่นงามอะไร
เอ้า
บ่บ่ได้เกี่ยวมัน มักเล่นพี่น้อง พอเพิ่นมาเสิร์ฟถึงทีพี่น้อง กินมักเล่น อืมแซ่บแซ่บแซ่บ บ่ส้มพี่น้องหวาน อืมมามาพี่น้อง อืม
อันนี้ก็มีนอนดิดิ
อืม แซ่บหลาย
นอนออกมาปวด
อืมอืมอืม ครับ
ไข่ไก่มาแล้วว่ามันสิกินโทรศัพท์
ครับคือครับ
อย่าเอาโทรศัพท์ไปเขาก่อน
อืม มื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาเก็บอันมักเลนมาเบิ่งสวนแฟนคลับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้นี้ก่อนเนาะ มื้อหน้าเรามา ไปเบิ่งคลิปต่อไปอีกว่าสิเป็นคลิปแนวใดเนาะ อย่าลืมกดกด Subscribe ให้บ่าวบ้านนอกด้วยเด้อแล้วก็กดติดตามนำพร้อม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการ ในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี